โอ้ใส่ใหญ่เลยครับ ได้เลยครับ ที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเก็บกับดักหนู เก็บกับดักหนูครับดักไว้สิบอันครับ โอ้แล้วครับดักไปหลังป่าเฟิร์นนู่นนะครับ หลังบ่อน้ำนู่นครับข้างบ่อทรายครับ ครับบ่อทรายฝั่งนี้ด้วย ดักไว้สิบอันครับ มาเก็บแล้วครับตอนเช้า มารับชมได้เลยครับว่าจะได้กี่ตัวครับ ครับมาดูอันแรกของเราเลย ติดไหม อ่าดักไว้ข้างๆป่าปือนี่ครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยอันแรก อ่ายังไม่เจออ๋อนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ ครับรอยหมามาคุย หน้ารูครับ อันนี้ธงมัดไว้นี่ครับ ติดไหมเอ่ยอันแรก เอาสายตึงๆสายตึงๆ อ้าวเรียบร้อยครับ นี่ครับ อ๋อ ตัวแรกก็ใช้ได้แล้วครับ ไม่ได้มาดูครับเมื่อคืน ฝนตก มาไม่ได้ครับ แต่ตรงที่ดักไว้นี่ไม่ตกครับ ตกหน่อยเดียว แต่ที่บ้านนี่ตกแรงเลยครับ เลยไม่ได้มาดูเลยครับ อ่าใช้ได้อยู่ครับ มดขึ้นเลย ถัดไปครับ นี่ครับมาดูนี่ครับ ดักไว้ขอบบ่อนี่ครับ บ่อที่ไม่ยิงปลานี่ครับ เห็นหนูก็เลยมาดักไว้ครับ อยู่ขอบบ่อเลย ตรงไหนวะเนี่ย ครับฝั่งนู้นฝั่งนู้น ครับดักไว้ตรงนี้ครับ ติดไหมเอ่ย เอากลับหายไปไหน อ๋อนี่ครับ อยู่นี่เองครับ นี่ ตัวใหญ่เลยครับนี่ หนูแผงครับ ครับหน้ารูเขาอยู่นี่ ดักวางไว้ตรงนี้ครับ เด่นมานี่เลยครับ โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับ เอ้ยโอ้โห ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยครับตัวนี้ เอ้ย รุ่นฝ่ามือนี่ครับ ใหญ่ๆเลย อืม เจอขี้ใต้กับน้ำหอมเข้าไปครับเรียบร้อย จัดไปครับ นี่ครับมาดูตรงนี้ ดักไว้สองอันครับ ครับรอยทางเขาวิ่งเข้าป่าฝั่งนี้ครับ วิ่งออกมานี่ครับ นี่เป็นรูเก่าครับ หมามาขุดหมดแล้ว รูใหม่เขาอยู่ในป่านี่ครับ อยู่ฝั่งข้างในป่านี่ครับ ดักไปสองอันอยู่ครับ ติดไหม ครับธง ครับรอยเขาเข้าเพิ่งเพิ่งเข้ามาเลย เมื่อคืนนี้ครับ ผมไม่ติดเลยครับอันนี้ โอ้โห นี่ครับรอยเขากินหญ้า อยู่ข้างกลับเลยครับ กินข้าวหมดอีกแล้วครับ พี่ใต้ไม่เอาเลย ยกกลับย้ายมาวางวางฝั่งนี้ด้วยครับ นี่ ผมดักไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยนะครับ ยกมาไว้ฝั่งนี้เฉยเลย อ่า เขี่ยกินข้าวจนได้นะครับ ครับอนุดักไว้ตรงนู้น ไม่ติดครับนี่ นี่ครับมาดูอีกอันที่สอง ดักไว้ใกล้กันนี่ครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยครับนี่ ใหญ่กว่ามือครับ ใช้ได้เลย นี่ครับโอ้โหติดฟันหน่อยเดียวเอง แต่กลับตีหัวไปทีนึงครับแล้วก็มาติดตรงฟัน อ่ะได้ตัวอยู่ครับตรงนี้ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว นี่ครับ สายใหญ่เลย นะครับ เท่ามือเลย อืม ได้อยู่ครับ สายใหญ่เลยสายใหญ่ จัดไปครับ นี่ครับมาดู อันนี้ครับ นี่รอยเขา ขุดกินหญ้านะครับ เต็มพื้นที่เลยครับ นี่ โอ้อันนี้เรียบร้อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลยครับ อืมน่าจะติดตั้งนานแล้วครับ ติดแต่หัวค่ำนู่นแล้วครับ เรียบร้อยเลยครับตัวนี้ ครับรอยเขามาหาขุดกินหญ้า เต็มเลยครับเนี่ย นี่ครับ ขี้เม็ดใหญ่ๆเลย ขุดกินเต็มพื้นที่นี่เลยครับ มาเก็บอันนี้ก่อน ดักไปใกล้ๆกันนี่นะครับนี่อันนึง อ๋ออันนี้รอยเขาเขี่ยกินข้าวครับ กินข้าวหมดเลยครับ หนูพื้นที่นี้สงสัยน่าชอบกินข้าวครับ หมดไปแล้วครับข้าวเขี่ยกลับเข้าไปข้างในนู่นครับ แล้วก็มาติดอันนี้ครับ นี่ เรียบร้อยเลยครับอันนี้ ติดเสร็จมีตัวมากินข้าวอีกครับนี่ ข้าวหมดไปเลยครับ น่าจะมีหลายตัวอยู่ครับนี่ รอยขุดเต็มเลย ใหญ่ใช้ได้ใช้ได้อยู่ครับ ฝ่ามือเลยครับ จัดไปครับ ครับผม ตอนนี้ก็ เก็บมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับได้มาสี่แต้มครับ ใส่ใหญ่ๆครับนี่รุ่นมือนี่ครับ นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่สุดเลยครับ ไซส์บิ๊กเลย ครับ อ่ามีหลุดไปสามตัวครับ หนีบแล้วมันหลุดนะครับ เนี่ย อันนี้มือยังติดอยู่เลยนะครับ แล้วก็หลุดไปครับ พอได้อยู่ครับวันนี้สี่ตัวครับ จัดไปครับ